สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ DT Hunter Channel ครับ ปีที่2 episode 27 แล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นใน episode นี้ เราจะมาคุยกันต่อครับ บอกแล้วว่าผมจะไปช้าๆ และถ้ามีคำถามอะไร ติดอะไรก็ตาม คอมเมนต์ไว้ที่คลิปนะครับ แล้วผมจะมาตอบ นะครับ ผมจะมาตอบ ถ้าเกิดว่ายาวมากจะทำคลิปตอบให้เลย ในคลิปต่อๆมาต่อไป episode ต่อไป นะครับ เหมือนอย่าง episode ที่แล้วนะครับ ก็ มี คนถามขึ้นมา raise ขึ้นมาว่าผมเปิดสอนไหมนะครับ ก็ ตอนนี้ผมเนี่ยเป็นอาจารย์ พิเศษนะครับ สอนอยู่ที่พระจอมเกล้าพระนครเหนือ นะครับ สาขาด้านพลังงานปริญญาโทปริญญาเอกนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าสนใจที่ จะเรียนจริงๆเนี่ย ก็คงต้องมาเรียน ปริญญาโทหรือปริญญาเอก ด้านพลังงานที่วิทยาลัยเทคโนโลยีอุตสาหกรรม นะครับ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ นะครับ ซึ่งมีระดับปริญญาโทปริญญาเอก สาขาพลังงานอยู่นะครับ ก็มาเรียนได้ นะครับ ก็จะได้เจอกับผม นะแต่ถ้าเกิดว่าท่านที่สนใจแต่ว่าไม่ได้เรียนวิศวะเนี่ย ไม่ได้เรียนมาด้านวิศวะนะครับ ก็ สามารถที่จะติดตามจาก DT Hunter Channel ของผมก็ได้ นะครับ แล้วก็ยังมีช่องทางอื่นนะครับ ใน TikTok ตอนนี้ผมก็ทำเป็น ชื่อช่องว่าเป็นดร.ติกะพรานพลังงานนะครับ เพราะงั้น ถ้า ใครที่ตามผมมาตั้งแต่เป็นEnergy Hunter นะครับ มาเป็น DT Hunter นะครับ Disruptive Technology Hunter แต่ก็มีคนบอกว่า DT มาจากดร.ติกะ ก็แล้วแต่นะครับ จริงๆ DT เนี่ยผมย่อมาจาก Disruptive Technology นะครับ แล้วก็ Hunter ก็คือจริงๆก็ ผมกะว่าช่องผมเนี่ยมันคือ Energy Hunter หรือว่าพรานพลังงานนะครับ นะเพราะฉะนั้น สามารถตามได้นะครับ แล้วถ้าติดใจตรงไหน ข้องใจตรงไหนเนี่ย ก็เรสคำถามมาแล้วก็ถามขึ้นมาได้นะครับ นะแล้วก็ ผมก็จะตอบให้นะครับ ถ้ามันสั้นสามารถตอบในคอมเมนต์ได้ก็จะตอบในคอมเมนต์แต่ถ้าเกิดว่ามันยาวเนี่ยผมก็จะบอกว่าเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้นะครับทำคลิปให้เป็น ต่างหากเพื่อตอบคำถามคุณเลย นะครับเหมือนกับที่เวลาผมไปคุยกับคนเนี่ยแล้วก็มีความเข้าใจผิดบางอย่างเกิดขึ้นมีความสับสนบางอย่างเกิดขึ้น นะครับว่า ทำไม เราต้องการแบบนี้แบบนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เวลาที่ผมไปคุยกับคนที่ อยากได้พลังงานได้เปล่าอยากได้พลังงานฟรีอะครับ นะซึ่ง ผมบอกว่าพลังงานฟรีเนี่ย มัน จริงๆมันไม่มีในโลกนะครับเพราะว่ามันขัดกับกฎเทอร์โมอย่างที่ผมพูดไปในครั้งที่แล้วนะครับแต่ว่า เราไม่สามารถสร้าง พลังงานฟรีที่ให้ output มันเยอะกว่า input เนี่ยได้แต่เราสามารถ หาพลังงานฟรีที่เป็นการทำสมดุลพลังงานจากพลังงานได้เปล่า ผมบอกแล้วพลังงานฟรีไม่มีแต่พลังงานได้เปล่ามันมี พลังงานได้เปล่าเช่นอะไรครับเช่นโซล่าเช่นวิน นะครับนะเช่น พลังงานจากแม่เหล็ก อะไรต่างๆพวกนี้คือพลังงานที่เกิดขึ้น อย่างเช่นขดลวดตัดสนามแม่เหล็กเนี้ยเกิดไฟฟ้าเนี่ยก็เป็นการสร้างไฟฟ้าได้นะครับแต่ว่า ตรงเนี้ยมันได้เปล่า ถ้ามีคำว่าได้เปล่าเกิดขึ้นเนี่ย มันจะมีอีกอันหนึ่งตามมา ก็คือขีดจำกัดของมัน นะครับแสงอาทิตย์มีขีดจำกัดไหมครับมีถูกป่ะ มันได้เปล่าไหมได้เปล่าแต่มีขีดจำกัดไหมมี ทุกคนรู้อยู่พลังงานแสงอาทิตย์อย่างประเทศไทยเนี่ยพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ย โซล่าแผงสามารถผลิตไฟฟ้าเต็มพิกัดของมันได้เนี่ย ประมาณนะครับ4ชั่วโมงต่อวัน4ชั่วโมงต่อวันเท่านั้น ในวันที่ฟ้าเปิดในวันที่ อากาศปกติเนี่ยฟ้าเปิดเนี่ย4ชั่วโมงต่อวันเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าเป็นวันที่ ฟ้าปิด ฟ้าปิดคือมีเมฆบัง หรือว่า มีฝนเงี้ยนะครับนะ หรือว่ามีอะไรบังแสงเนี่ย นะครับถ้าเป็นแผ่นโซลาร์แผงในอดีตนะครับที่ต้องรับรังสีตรงอย่างเดียวเนี่ย ตั้งแต่รุ่นแรกๆเมื่อสัก 10-20 ปีแล้วเนี่ย ผลิตไม่ได้เลยนะครับผลิตไม่ได้เลยนะ แทบฟ้าปิด ปัจจุบันมีเทคโนโลยีที่สามารถรับแสงอาทิตย์ นะครับที่เป็นรังสีกระจายได้ อันนี้ก็เปิดโอกาสให้เราสามารถที่จะผลิตไฟได้แต่ไม่เต็มประสิทธิภาพ มีคำว่าแต่เห็นไหมทุกอย่างมันมี limit ของมันทุกอย่างมันมีกรอบของมันอยู่ นะครับ ดังนั้นแสงอาทิตย์เนี่ยมีลักษณะเป็นเหมือนระฆังคว่ำ นะครับมัน พระอาทิตย์เคลื่อนที่ทางตะวันออกไปตกที่ตะวันตกเนี่ย นะครับถ้าเราเอา180เนี่ยหารด้วยชั่วโมงตั้งแต่6โมงเช้าถึง6โมงเย็นก็คือ12ชั่วโมงเนี่ยเราจะพบว่ามันเคลื่อนที่ไปประมาณ15องศาต่อชั่วโมงพระอาทิตย์นะครับ15องศาต่อ1ชั่วโมงไปเรื่อยๆนะเอา180ประมาณ15องศาต่อชั่วโมง นะครับเพราะงั้นจากการเคลื่อนที่15องศาต่อชั่วโมงเนี่ย เวลาที่มันจะพระอาทิตย์จะตรงกับแผ่นโซลาร์แผงเนี่ย นะครับ ก็คือรังสีตรงกระทบกับแผ่นเนี่ย จะมีอยู่ประมาณตั้งแต่ กวาดหน้าแผ่นประมาณ1เมตรเนี่ยนะครับ มันก็จะกวาด เงี้ยกวาดไปเพราะฉะนั้นจากการกวาดของมันเนี่ยมันไปประมาณ3ชั่วโมงถึง4ชั่วโมง นะครับอย่างมาก เท่านั้นเอง นะครับนะ11โมงเที่ยง นะครับบ่าย3ชั่วโมงเนี้ยได้เต็มๆแต่ว่าหลังจากนั้นแล้วจะได้ไม่เต็มเพราะว่ามุมที่มันสาดเข้ามาเนี่ย มันไม่เต็มแผ่นหน้า ของแผ่นโซล่า PV เพราะฉะนั้นนี่ก็คือขีดจำกัด ถ้ามีวันไหนดันเป็นหน้าฝนมีเมฆบังพระอาทิตย์นะครับหรือมีอะไรต่างๆเกิดขึ้นเนี่ย สิ่งที่ตามมาอีกอย่างหนึ่งก็คือ แผ่นโซล่าจะผลิตไฟฟ้าได้ไม่เต็มที่ นะครับคือไม่เต็ม 100% เพราะฉะนั้นประสิทธิภาพของแผ่นเนี่ยปัจจุบันเนี่ยสูงสุดเนี่ย นะครับสูงสุดนะ เป็นประสิทธิภาพ efficiency output ส่วน input เนี่ยนะครับ นะ ประมาณสัก 30-35% เนี่ยเก่งครับ ประสิทธิภาพระบบนะ ถือว่าสุดยอดแล้ว นะครับ ในขณะที่แต่ก่อนตอนที่มันออกมาใหม่ๆประสิทธิภาพ 10-15% สุดยอดสำหรับโซล่า ราคาก็แพงประสิทธิภาพก็ต่ำ นะครับนั่นจึงเป็นเหตุให้ มันไม่คุ้มค่าที่จะติดแต่พอปัจจุบันเทคโนโลยีเริ่มดีขึ้นเริ่มรู้สึกว่าติดแล้วมันคุ้มค่าขึ้น นะครับอันนี้ก็ตามกันมานะครับ ซึ่ง จากขีดจำกัดเหล่านี้ มันคือพลังงานได้เปล่าแต่อยู่ภายใต้ขีดจำกัด นะครับ วินเนี่ย กังหันลมเนี่ย กังหันลมเนี่ย ต้องมีความเร็วลม5เมตรต่อวินาทีกังหันถึงจะหมุน ถ้ามีความเร็วลมต่ำกว่า5เมตรต่อวินาที กังหันลมจะไม่หมุน นะครับ เห็นไหมเพราะฉะนั้น ในประเทศไทยพื้นที่ที่มีความเร็วลมถึง5เมตร per sec ต่อเนื่องตลอดเวลามีไหมครับ ถ้ามีก็อยู่เขตโซนที่เป็นภาคใต้ บริเวณสึนามิเข้าอะไรตรงนั้น นะครับ นะ หรือบนยอดเขา อาจจะมีลมแรงหน่อย นะแต่ต้องเป็นที่สูง นะครับที่ราบอย่าง กรุงเทพเป็นราบลุ่มอย่างเงี้ยนะครับ ต่อให้ไปติดกังหันอยู่บนยอดตึกต้องยอดตึกสูงๆนะ ถึงจะหมุน แล้วก็ต้องใช้ micro wind turbine ในการติด นะครับ อย่าง ในทะเลทรายในดูไบที่เขาติดกังหันลมตรงตึกเขาใช้ลม ซอกตึกนะครับก็คือลมจากตึกสองตึกตึกสองแท่งเนี่ย นะครับแล้วกังหันลมก็อยู่ตรงกลาง นะครับซึ่ง อย่างเงี้ย พื้นที่ของเขาเนี่ย ก็ต้องดูแผนที่ลมว่ามันมีลมพอไหมถ้ามันมีลมพอมันสามารถทำให้กังหันหมุนได้มันก็ผลิตไฟฟ้าได้ต่อเนื่องตลอดเวลา แต่ถ้าเกิดว่าทะลึ่งเอามาตั้งในเมืองไทยซึ่ง ดันเป็นราบลุ่มเนี่ยอย่างเงี้ยไม่ถูกละ พอมันไม่ถูกถามว่ากังหันหมุนไหมครับ หมุนบ้างไม่หมุนบ้าง หมุนบ้างไม่หมุนบ้างไม่หมุนมากกว่าหมุน อย่างเงี้ยคุ้มไหมครับที่จะติด ใช่ไหม สมมุติ1วันเนี่ยมันหมุน มีลมอยู่สัก3ชั่วโมง ต่อวัน มันคุ้มไหมที่จะ ผลิตไฟได้แค่3ชั่วโมงต่อวัน ไหม งั้นอาจจะมีคนบอกอ้าวอาจารย์ โซล่าได้4ชั่วโมงต่อวันแต่อย่าลืมนะครับว่าโซล่า4ชั่วโมงต่อวันเนี่ยคือค่าเฉลี่ยเพราะว่าแสงอ่ะมันมาเป็นรูประฆังคว่ำมันมาเป็นรูประฆังคว่ำก็คือ ตอนเช้า6โมงเช้ามันผลิตได้ไหมผลิตได้แต่ผลิตได้น้อย ต่ำๆแล้วก็ค่อยๆมากขึ้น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 จนมันเต็มที่ตอนช่วงสัก11โมงเที่ยงบ่ายโมงอันนี้คือผลิตได้เต็มพิกัดของแผ่น นะ แล้วหลังจากนั้นก็ค่อยๆลดลงละผลิตมันก็ตกลงอีกตก ผลิตได้น้อยลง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 จนกระทั่งหายไปในที่สุด เฉลี่ยแล้วเนี่ยมันเฉลี่ยได้ประมาณ4ชั่วโมง5ชั่วโมงต่อวัน เฉลี่ยคือหมายความว่าเฉลี่ยผลิตไฟได้เต็ม ประมาณ 4-5 ชั่วโมงต่อวัน เคสของ ติดโซล่าขนาดสัก3เมกะวัตต์ นะครับนะมีที่หนึ่งนะครับ ติดโซล่าไป 3.8 เมกะวัตต์ ตอนที่เขาลอง operate ลองเปิดใช้เนี่ย นะครับ ใช้ได้แค่ประมาณ 4,000 เอ้ย ใช้ได้อยู่ที่ประมาณวันละนะครับวันละนะ 48,000 บาทต่อวัน 48,000 บาทต่อวันเนี่ย ถ้าคิดค่าไฟที่ ประมาณสัก3.50 บาทเนี่ย นะครับ แผ่นโซล่าเนี่ย ทั้งหมด 3.8 เมกะวัตต์นะครับ จะผลิตไฟได้แค่ 40,000 บาท 1 เมกะวัตต์มันคือ 1,000 หน่วยต่อชั่วโมงนะครับ ไฟฟ้า 1,000 หน่วยต่อชั่วโมงนะครับ ดังนั้นอันนี้มันคือ 3,800 หน่วยต่อชั่วโมงนะครับ เห็นไหม 3,800 หน่วยต่อชั่วโมงนะ หน่วยละเท่าไหร่ครับ หน่วยละ เอาคิดเลขกลมๆก็ได้นะครับ นะเลขกลมๆก็ได้นะเอาที่3บาทก็ได้เอาแค่3บาทนะ ครับ 3,800 หน่วยต่อชั่วโมง ของการผลิตไฟฟ้าเต็มที่เลยนะ เพราะฉะนั้น เอา 3,800 หน่วย คูณด้วย 3.8 บาทอ่ะ 3,800 หน่วยคูณด้วย 3.8 บาท นะครับก็จะได้ผลิตเต็มที่เลยนะ1ชั่วโมงจะได้ 14,440 บาท เขาบอกว่าวันได้ประมาณสัก 48,000 นะครับนะ เอา 48,000 หารด้วย 14,440 นะ 48,000 หารด้วย 14,440 จะได้ประมาณ 3.3 ชั่วโมง ประมาณ 3 ชั่วโมง 17 ถึง 3 ชั่วโมง 20 นาที เท่านั้นนะ เทียบเท่ากับการผลิตเต็มพิกัด 3.8 เมกะวัตต์เนี่ยนะครับ 1 วันนะ 1 วันมี 12 ชั่วโมงใช่ไหมที่มีแดดใช่ไหม แต่ถ้า เขา วัดจาก measure จากไฟที่ผลิตออกมาได้เนี่ย และเป็นค่าไฟออกมาเนี่ย วันละ 48,000 48,000 เทียบแค่ 3 ชั่วโมง 20 นาทีของการผลิตเต็มพิกัด 3.8 เมกเท่านั้นเอง เห็นไหมครับ ไม่ถึง 4 ชั่วโมงเลย นี่คือขีดจำกัดของมันไง ดังนั้นของฟรีไม่มีในโลกแต่ ของที่มันได้เปล่าอ่ะมีไหมมี แต่ไม่ได้ตลอดเวลา ไม่ได้ตลอดเวลานะครับ คิดง่ายๆคนแจกทานน่ะ ใครจะมานั่งแจก ทุกวันตลอด24ชั่วโมงครับไม่มี ถูกไหม ดังนั้นนี่คือพื้นฐานสำคัญที่สุดของคนที่คิดจะทำงานพลังงานตัวที่3ถ้าคุณคิดจะทำงานพลังงานตัวที่3คุณต้องเข้าใจก่อนว่า พลังงานตัวที่3คือผลิตไฟฟ้า ให้เกิดขึ้นอย่าง ต่อเนื่องยาวนานที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ เท่าที่เราจะทำได้ นะครับ โดยมีกระบวนการในการผลิตไฟฟ้า นะครับ ที่ใช้พลังงานสะอาดและได้เปล่า มากที่สุดเท่าที่จะทำได้แต่ไม่ได้บอกว่าต้องได้ตลอดเวลานะบอกว่าให้ได้มากที่สุด สร้างสมดุลระหว่าง Input กับ Output ให้ได้ มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าจะบอกว่าเอ้ยนี่มันได้ฟรีอ่ะ เอ๊ะ มันไม่ฟรีหรอกมันไม่ฟรี มันไม่ฟรี แต่มัน คำว่าไม่ฟรีในที่นี้หมายความว่าไม่ฟรีตลอดเวลา ไม่ฟรีตลอดเวลา แต่ว่า มันไป ช่วยลด ปริมาณการใช้พลังงานเนี่ย ลงได้ นะครับ เอาละ เอาเป็นว่า ถ้าคิดว่าจะสร้างพลังงานให้ output มากกว่า input บอกเลยไม่มีทางทำได้ impossible ไม่มีทางทำได้ แต่ถ้าบอกว่าเอาพลังงานได้เปล่ามาจัดการ manage มัน เพราะเรารู้ดิทุกๆพลังงานได้เปล่าเนี่ยมันมีขีดจำกัด เราเอามา manage มัน นะให้มันสามารถที่จะ ผลิตไฟฟ้าออกมา ได้อย่างต่อเนื่องยาวนานที่สุด เท่าที่จะทำได้ ถ้ามันต่อเนื่องยาวนาน ได้ มากแค่ไหนนั่นคือกำไรของเราดังนั้นกำไรของเราไม่ใช่กำไรจากการพยายามสร้าง แต่เป็นกำไรจากการพยายามจัดการทรัพยากรที่มีอยู่เนี่ยให้มันพอเหมาะพอสมกับการใช้นั่นคือการ balance ระหว่าง Input และ Output Input กับ Output Output เนี่ยเรารู้ได้ไหมว่าคนจะต้องการใช้เท่าไหร่ ประมาณได้แต่รู้ไม่ได้ ประมาณได้แต่รู้ไม่ได้ แต่ประมาณได้ ใช่ไหม และโดยมากประมาณเนี่ยเราจะทางวิศวกรรมเราจะใส่ safety factor นะครับหรือค่าความปลอดภัย เข้าไปเสมอค่า safety factor ที่เราใส่ไปเพื่อให้ระบบสามารถ maintain มันให้มันทำงานได้ ต่อเนื่องยาวนาน ที่สุด นะครับต่อเนื่องยาวนานที่สุด เพราะฉะนั้นด้วยเหตุเนี้ย จึงเกิด BLI ขึ้น BLI คือการพยายามจัดการทรัพยากรได้เปล่าที่เรามีอยู่ ที่เรามีอยู่ที่เราหาได้ เพราะงั้นเรารู้นี่ว่าทรัพยากรได้เปล่าที่เรามีอยู่จากโซล่า คือเต็มพิกัด4ชั่วโมงต่อวัน เราจะเอามา manage ยังไงล่ะให้ไอ้ระบบของเราเนี่ยมันสามารถทำงานได้ตลอด24ชั่วโมง เพื่อที่วันรุ่งขึ้นเนี่ยจะมารับแสงรับไฟแล้วก็สะสมแล้วก็ทำให้มันทำงานได้อีก ต่อเนื่องไปอีกถ้ามันต่อเนื่องได้ balance input กับ output ได้อยู่ตลอดเวลาแบบนี้ เมื่อนั้นจะเกิด Infinity Energy อุปกรณ์ที่พัฒนาขึ้นแล้วสร้าง Infinity Energy ได้เราเรียกมันว่า Infinity Generator หรือเครื่องกำเนิดไฟฟ้าพลังงานพิโมกข์ โอเคไหม Infinity Energy คือพลังงานพิโมกข์ นะครับเอาละเพราะฉะนั้นการ manage อันเนี้ย นะนิยามแรกที่ผมเขียนใน Journal นะครับลงไป Journal เมื่อประมาณเมษาปีที่แล้วเนี่ย นะผมบอกว่า Infinity Energy เนี่ยคือการที่เรา ปรับปรุงหรือ เพิ่มประสิทธิภาพ ของ ระบบ พลังงานทดแทน ย้ำไปที่พลังงานทดแทน และเป็นพลังงานทดแทนที่สะอาด เราทำการปรับปรุงประสิทธิภาพของระบบ พลังงานทดแทนที่สะอาดทางวิศวกรรมเพื่อให้สามารถ ที่จะทำงานได้อย่างต่อเนื่อง นะครับ เพราะฉะนั้นจากประสิทธิภาพที่บอกว่าโซลาร์ทำงานได้แค่4ชั่วโมงต่อวันเต็มที่เนี่ยมันสามารถที่จะเลี้ยงที่มีความต้องการใช้ไฟฟ้า ให้ได้10ชั่วโมง เพราะว่าเขาทำงาน10ชั่วโมงใช่ไหม เพราะฉะนั้นมันยืดออกไปอีกกี่เท่าครับ3เท่าถูกไหม ประมาณ10ชั่วโมงก็คือยืดออกไปอีก3เท่าทำไงล่ะ เรามีทรัพยากรอยู่เนี่ยแค่ 4 ชั่วโมงต่อวันเนี่ยแต่ทำไงล่ะให้มันได้ สามารถที่จะทำงานได้อย่างต่อเนื่องตลอดทั้ง10 ชั่วโมง ของความต้องการไฟฟ้าตรงนั้น เห็นยัง ถ้าเราทำตรงนี้ได้ นั่นคือเราสามารถสร้าง generator พลังงานพิโมกข์ได้ เพราะฉะนั้น generator พลังงานพิโมกข์ไม่ได้เป็นการพยายามที่จะทำให้ output มากกว่า input เหมือนกับ free energy หรือพลังงานได้เปล่า แต่เป็นการ manage เจ้าพลังงานที่มีอยู่ ด้วย วิธีการทางวิศวกรรม เพื่อให้มันสามารถที่จะเอามาใช้ได้อย่างต่อเนื่อง Input และ Output มัน เหมาะสม และใช้งานได้ ตลอดเวลา คิดง่ายๆ ผมให้คนตักน้ำใส่ตุ่ม ผมให้คนตักน้ำใส่ตุ่มนะ มีเอาเป็นถังน้ำใหญ่ๆเลยก็ได้ นะครับ มี เอาน้ำเนี่ยมาเติมใส่ถังเนี่ย4 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงน้ำเติมใส่ถังเนี่ยถังจะต้องเต็ม และเมื่อเต็มแล้ว ถังนี้จะต้องมีความจุของน้ำที่จะใช้ออก ที่ทางออกเนี่ย ทางออกจะต้องเล็ก ในระดับหนึ่งนะครับใช้ออกจนหมดถังหรือใกล้จะหมดถัง ได้ ใน เวลา10 ชั่วโมง ของการ ใช้งานจริงเห็นไหมแล้วพอถึง10 ชั่วโมงแล้ว4ก็มาเติมอีก4 ชั่วโมงเต็มถังอีก อันนี้คือพื้นฐานนะนี้ถ้าลึกลงไปอีกนิดหนึ่งคืออะไรก็คือทำไงที่ให้เราเติมไปด้วยได้และใช้ไปด้วยได้ เติมไปด้วยได้และก็ใช้ไปด้วยได้พอใช้มันลดลงเราก็เติม เพราะฉะนั้นปริมาณที่เติมกับปริมาณที่ใช้ถ้าเรา balance ปริมาณที่เติมกับปริมาณที่ใช้ได้อย่างต่อเนื่องตลอดเวลาน้ำจะไม่มีวันหมดถังถูกไหม นี่คือทฤษฎีพื้นฐานของ BLI สมดุลระหว่าง Input กับ Output จึงเป็นเรื่องสำคัญที่สุด แหล่งของพลังงานหรือแหล่งของน้ำที่เอามาเติมมาจากไหน น้ำที่เอามาเติมในถังเนี่ยมาจากไหน มาจากคลองมาจากบึงมาจากคนไปแบกน้ำมามาจากใต้ดินมาจากไม่รู้มาจากไหนก็ได้ แต่ว่ามันจะต้องมีน้ำมาเติมมา ถูกไหมและ น้ำที่มาเติมปริมาณของน้ำที่มาเติมเนี่ยลงไปในถังเนี่ย น้ำมันมีอยู่ได้เท่าไหร่สมมุติมันมีอยู่ได้แค่4 ชั่วโมง สมมุตินะครับว่ามันมีอยู่ได้แค่4 ชั่วโมง4 ชั่วโมงนั้นจะต้องทำให้น้ำเนี่ยเต็มถัง และในขณะเดียวกันปากทางออกเราก็ต้องเลือกช่องทางออกเหมือนกันไม่ใช่เข้าเท่าไหร่ออกเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็ลำบากเหมือนกัน ถ้าอย่างนั้นถูกไหมเพราะว่า รูรั่วมันเยอะกว่า น้ำเติมอ่ะ ซึ่งเราอ่ะมี limit เวลาของการเติมน้ำเนี่ยอยู่แค่4 ชั่วโมง นึกออกนะครับ ถ้านึกออก คุณจะนึกถึง BLI ออกแล้วคุณจะนึกถึง ทฤษฎีของวงกลม3วงออก เอาละครับ ตอนนี้ผมพยายาม อธิบายลงใน detail ลงในรายละเอียด นะครับเพื่อให้คุณเข้าใจ concept ของการสร้างพลังงานวิโมกข์ Infinity Energy ผมไม่พูดถึงคำว่า Free Energy หรือพลังงานได้เปล่าเนี่ย ไม่พูดนะครับผมบอกแล้ว มันมีพลังงานได้เปล่าไหมมีแต่พลังงานได้เปล่ามันมีขีดจำกัดของมัน มันไม่สามารถที่จะ ทำได้อย่างต่อเนื่องตลอด 24 ชั่วโมงอ้าวอาจารย์ดู Free Energy สิ Free Energy ที่เป็นไอ้มอเตอร์กับไอ้ generator เอามาต่อกันแล้วปั่นๆใช้แม่เหล็กปั่น นะครับ magnetic engine ปั่นมันยังปั่นได้เลย ผมเคยพูดไปแล้วในคลิปเก่าๆว่า มี2ค่า ที่จะต้องคำนึงถึง1คือค่า MTBF Mean Time Before Failure ถ้าคุณจะผลิตไฟฟ้าตลอด 24 ชั่วโมง สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ เครื่องจักรนั้นจะต้องทำงานต่อเนื่องตลอดเวลาเป็นรถแท็กซี่วิ่งตลอด 24 ชั่วโมงไม่ได้หยุดเลยเนี่ย คุณคิดว่ามันพังเร็วไหมครับ ถ้ามันไม่ได้หยุดพักเลย ถูกไหม นั่นคือ ความเป็นจริง 2คืออะไร 2คือ ถ้ามีการรับโหลดจริง ผมพูดเรื่องนี้หลายต่อหลาย episode แล้วถ้าเอาระบบที่เป็น free energy เนี่ยไปรับโหลดจริง torque มันเปลี่ยนพอ torque มันเปลี่ยนมันไปละ ถ้ามีโหลดกระชากมาปุ๊บ torque ถูกดึงกระทันหันเนี่ย เผลอๆไอตัว magnetic engine น่ะหยุด ขึ้นมาต้องมานั่งหมุนสตาร์ทกันอีกแล้วใครมานั่งเฝ้ามันครับ แล้วยิ่งคุณจะใช้งานมันตลอด 24 ชั่วโมงคุณคิดว่าคุณทำได้ไหมล่ะ นั่นคือ มันใช่แต่มันไม่ทั้งหมด ดังนั้นถ้าเราจะพัฒนานวัตกรรมเราจะต้องคิดให้รอบคอบ และคิดอย่างที่วิศวกรคิดไม่ใช่คิดอย่างช่างชาวบ้านคิด วิทยาศาสตร์คือคนคิดสูตร วิศวกรคือคนเอาสูตรไปใช้ และสร้างมันออกมาเป็นนวัตกรรม โอเคครับ ดังนั้นฝากให้คิด และ ถ้าติดตรงไหนมีปัญหาอะไร เขียนลงมาเลยครับถามลงมาเลย แล้วผมจะตอบให้ แต่ถ้าเกิดว่าอันไหนที่ ต้องตอบยาวผมจะทำคลิปตอบให้ นะครับ โอเคนะครับ ดังนั้น episode นี้ต้องไปแล้วพบกัน episode หน้าครับ สวัสดีครับ